ไงคะวันนี้เป็นไงคะวันนี้มาร่วมงาน
งาน forty-two บอกเลยว่าเป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่มากแล้วเป็นเกียรติมากที่แบบได้มาร่วมแบรนด์นี้นะครับก็ยังไงดีอะตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้แบบผู้คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
ใช่ตื่นเต้นมาก
ได้เจอนี่ด้วยนะ พี่โทมัสก้อง พี่โทมัสพี่ก้อง
ใช่ ใช่เออเออใช่ใช่ฮะ
ก็คือเรียกพี่โทมัสก้อง
อ่าใช่
โอเค
เราเตรียมอะไรมาคะวันนี้เรามาทำอะไรบ้างเตรียม
วันนี้เราก็เตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วก็เรานอนพักผ่อนมาอย่างเต็มอิ่ม
ฮะ พักผ่อนมาเต็มที่
ใช
ใช่
อ่า
่
เอาง่ายคือวันนี้ผมนอนประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงเพื่อมางานนี้
แสดงว่าวันนี้ก็คือแบบโอ้โหบนเวทีนี้เราเตรียมมาเตรียมตัวมาฉ่ำๆ
ผมยังไม่กล้าพูดเดี๋ยวมันจะไม่อย่างที่อย่างอย่างที่พูด
อ่าเรามีโชว์อะไรหรือเปล่าวันนี้
<laughs> มีมีร้องเพลงครับแล้วก็แบบมีเล่นเกมกับแฟนคลับนี่นั่นใช่ครับผม
อ่า
อะไรอะไรนะครับขอโทษนะครับ
ตื่นเต้นไหมขึ้นเวทีคู่แรก
ตื่นเต้นไหมที่เป็นคู่แรกที่สัมภาษณ์ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวขึ้นเวที
ขึ้นเวที
อ๋อที่ขึ้นเวทีด้วย
ด้วยอ่าเดี๋ยวเรามีเดินแบบใช่ไหม
ต้องถามมอนว่าตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นนะ
สสำหรับผมอะผมก็ตื่นเต้นแล้วก็แบบยังไงมันแบบมันดูหวามันแบบ
รู้แล้ววะ
เออมันงานมันยิ่งใหญ่มากวันนี้ผมแบบยิ่งใหญ่ที่ผมคิดไว้เยอะมาก
อืมแล้วแฟนๆมารอเราเยอะมากด้วยวันนี้
ใช่ ใช่ก็แบบมีรอผมแล้วก็รอคู่อื่นด้วย
ไม่ได้ไม่ได้เจอกับแฟนๆนานแค่ไหนแล้วคะ
เมื่อวานครับ
เมื่อวานก็เพิ่ง
เมื่อวัน
วันเดียว
เจอกันมา
ก่อน
วันเดียว
วันเดียวเลย
เมื่อวันซืนก็มีมีมีไปมา
อ่าแต่แฟนๆก็ยังคิดถึงนะมากันแบบเยอะเลย
ใช่ครับ
อ่าฮะฝากของ forty-two ให้แฟนๆหน่อยได้ไหมคะแล้วก็ฝากให้แฟนๆติดตามกิจกรรมวันนี้ด้วย
อ่ะ ได้เลยครับให้ม่อนฝากแล้วกัน
อืม ก็ขอฝากแบรนด์ forty-two นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย อย่าลืมไปซื้อกัน แล้วก็ฝากงานวันนี้ด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ฝากแอลมอนด้วยนะครับทุกคน
อ่า
ฝากโปรเกรสด้วยครับ
เราเราเป็นไงบ้างคะเราเลื่อนวันแฟนมีตใช่ไหม
อ๋อเลื่อนใช่ใช่ใช่ครับเลื่อนมา fan meet ครับก็คือเหมือน fan meet ผมอะมันเลื่อนไปวันที่
ประกาศหรือยังประกาศหรือยัง
มันประกาศยัง
ประกาศวันเลื่อนหรือยัง
ประกาศแล้วเหรอ
ประกาศแล้วเหรอ
ประกาศหรือยัง
มันจะยังไม่ประกาศครับใช่
ยังไม่ประกาศก็ดูวันอยู่ใช่ไหมคะ
น่าจะ แบบอีกสักพักหนึ่งใช่
อ่าเป็นไงบ้างคะวันเหตุการณ์วันนั้นแล้วทำให้แบบว่าเราต้องเลื่อนไป
ก็ตอนนั้นอาจจะแบบมีเหตุแผ่นดินไหวอะไรอย่างงี้ก็แบบอาจจะเลื่อนด้วยความที่ตึกอาจจะ
ตกใจไหม เพื่อความ safety ทุกคน
อืมเพราะว่าตอนนั้นแบบเหมือนทุกคนก็แบบบางคนก็ยังแบบบูหวาแล้วก็แบบบางคนยังกลัวอยู่แบบคือแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็น่าจะเลื่อนไปแหละดีแล้วเนาะ
ใช่ สำหรับผมผมก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ก็แต่ก็ต้องแบบต้องแบบดูส่วนรวมอะไรอย่างงี้
แอลมอนล่ะคะเป็นไงบ้าง
ใช่
มันก็เลื่อนไปก็ดีครับ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น
ใช่ครับ
เพื่อความปลอดภัย
อ่าฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็คือมีเตรียมตัวเตรียมซ้อมกันอีกไหมเอ่ย
ก็ถ้าซ้อมซ้อม
หรือพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เฮ้ยผมว่าไม่ต้องซ้อมแหละ <laughs> หรือเปล่า
ไม่ถ้ามีซ้อมก็คืออาจจะซ้อมเพราะว่าด้วยความที่มันผ่านมาสิบวันมันก็ต้อง
ใช่
ทบทบทวนท่ากันบ้างว่าแบบโชว์มีอะไรบ้าง
ใช่เพราะบางทีแบบมันแบบมันเวลาผ่านไปอาจจะแบบมีลืมนิดๆหน่อยๆบ้าง
อ่าฮะ
ใช่ครับ
แล้วของเราเป็นไงบ้างสงกราน สงกรานต์เรามีงานกันหรือเปล่าคะหรือว่าไปเที่ยวไหน
ว้าย สงกรานต์น่าจะเที่ยว
สงกรานต์ก็คืออยู่พักผ่อนเหรอคะ
ใช่ผมน่าจะเที่ยวพวกนั้นน่า
ไม่ได้เล่นสงกรานต์กันอีกสองคน
อุ้ยปีที่แล้วเล่นด้วยกัน แต่ปีนี้
ปีนี้ล่ะปีนี้ล่ะ
อ๋อใช่
ปีนี้อาจจะแบบเราอาจจะไปเป็นกลุ่มใหญ่
แต่ว่าอยู่กรุงเทพทั้งคู่
ๆก็น่าจะกรุงเทพแหละครับไม่น่าไม่น่าไปต่างจังหวัด
ใช่
อาจจะเจอว่าโปรเกรสได้ตามงานสงกรานต์ทั่วไป
อ๋อ
หรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> อาจจะไม่เจอก็ได้
อ่ะแล้วหลังแล้วก่อน fan meet มีเจอมีงานอะไรให้แฟนๆรอติดตามอีกไหมคะ
อืม
แฟนๆน่าจะคิดถึง
ก็น่าจะมีแฟนมีตแหละครับ
ก็คือไปเจอกัน fan meet
ใช
ใช
เลย่
่
งั้นอวยพรสงกรานต์แฟนๆหน่อยดีไหม
อวยพรสงกรานต์
อุ้ยได้เลยครับ
เออใกล้แล้ว
ก็ ให้ให้มอนโอพรก่อนให้มอนโอพรก่อน
อวยพรก่อนเหรอ เหมือนเหมือนเคยจำได้ว่าเราเคยอวยพรสงกรานต์เอ้ยปีใหม่
ไม่ใช่อันนั้นปีใหม่
ขอโทษ
<laughs> อันนี้ก็ปีใหม่อันนี้เป็นปีใหม่ไทย
โอเคปีใหม่ไทย
เป็นปีใหม่ไทย
ก็วันสงกรานต์ครับสำหรับใครที่เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางดีๆอย่าขับรถเร็วแล้วก็ ขอให้ มีความสุขกับเทศกาลนี้ครับ
ครับของผมก็ ยังไงดี อย่าขับซิ่งแต่อย่าให้ใครแซงนะครับ
อ๋อ อย่าให้ใครแซง
<laughs> ก็แบบเดินทางโดยสวัสดิภาพใครไปไหนก็แบบระมัดระวังตัวด้วยบางทีแบบอาจจะเจอแบบ
ใช่
ยังไงอ่ะบางทีอาจจะมีคนสาดน้ำมาแล้วก็แบบมีอุบัติเหตุอะไรก็แบบ
ตกใจ อะไร
ใช่
ค่อยๆขับรถนะครับทุกคน
สัตว์น้ำมาก็หลบให้ทันนะครับทุกคน
ใช่ก็อย่าลืมไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันด้วยแบบเผื่อผู้ใหญ่คิดถึงอะไรเงี้ย
เอาวันนี้เรามางานแฟชั่นทั้งทีเนี่ยลองออกแบบแฟชั่นที่จะไปแบบสงกรานต์ให้แฟนๆว่าจะใส่ยังไงดีบ้าง
<laughs> โอ้โหของผมเหรอของผมน่าจะน่าจะชิวๆอ่ะน่าจะแบบยังไงดีอาจจะแต่งตัวแบบเสื้อกล้ามหรือไม่ก็แบบ แบบเสื้อแบบแขนสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเสื้อสงกรานต์แล้วก็กางเกงขาสั้น
อืม
เตรียมรับน้ำ
รองเท้าแตะ ใช่ก็ทั่วไปไหมถือว่าทั่วไปไหมครับ ก็ทั่วไปครับ
อ่าสายแฟชั่นอย่างแอลมอนยังไงดีคะ
ก็ แต่งยังไงก็ได้ขอให้มิดชิดก็พอฮะสงกรานต์
อันนี้บอกโปรเกรสเพราะเขาจะใส่เสื้อกล้าม
บอกทุกคนเพราะว่า
เดี๋ยวผมแต่งเบบี้ทีหรือเปล่าเอ้ย <laughs>
เพราะว่าสงกรานต์มันก็อยากให้ save ตัวเองเยอะๆช่วงนี้
ใช่
อ่ะโอเคค่ะเอาฝากแฟนๆว่าเดี๋ยวเจอกัน fan meet เนาะ
ได
ครับผม้ ไว้ทุกคนนะครับก็เจอกันแฟนมีตนะครับผมวันพฤษภาคมนะครับไปเจอกันครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะครับ
เจอกันครับ โอ